ມາເດີ້ ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳກັນ <coughs> ເຂົ້າປຸ້ນນ້ຳແຈ່ວຫຼວງພະບາງ ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຼວງພະບາງລະ ມາເປັນເຂົ້າປຸ້ນໄທลื้อ ລາວลื้อຫຼວງພະບາງລະ ເອົາຜົວลื้อ ຜົວลื้อກໍເລີຍບາດໄດ້ເປັນເຂົ້າປຸ້ນກໍເລີຍອອກມາເປັນນ້ຳແຈ່ວลื้อຊະບັດນີ້ ເພິ່ນໃສ່ໝາກຖົ່ວເນົ່າ ນ້ຳແຈ່ວອັນຄົນລືນີ້ ກິນນຳກັນເດີ້ ຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ນະ ຊີມມັນກ່ອນ ອືມ ຄັກຄັກຄັກ ເຜັດສະໃຈ ເຜັດສະໃຈຄັກມື້ນີ້ ຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ອີກ ອືມ ພໍດີຄັກ ບໍ່ທັນໄດ້ຕື່ມຫຍັງ ເຂົ້າປຸ້ນມື້ນີ້ຄັກສຸດຍອດ ເຂົ້າປຸ້ນນ້ຳແຈ່ວຫຼວງພະບາງສົດ ຄົນລື ອືມ ອືມ ມືເອົາທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຕອນນີ້ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເຮັດກັບກໍໄດ້ ຜັກຫອມກັນກຳ ອືມ ອັນນີ້ໝົດ ອືມ ອັນນີ້ເປັນຫົວໃຈ ອືມ ລະໂຊກດີເມື່ອວານນີ້ໄປຕະຫຼາດ ໄດ້ໄສ້ງວນ ໄສ້ງວນຫຼືໄສ້ຕັນ ບໍ່ແທ້ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ໄດ້ໄສ້ງວນໄສ້ຕັນນີ້ ອືມ ຊອກຫາຍາກ ໄດ້ກິນໄສ້ງວນໄສ້ຕັນແຊບໆ ໄປຊອກເບິ່ງຢູ່ດີກ່ອນ ອືມ ມາເດີ້ ມາເດີ້ ໃສ່ທັງຕັບ ກະດູກ ຕົ້ມໃສ່ສອງຖົງ ມັນນົວໆ ນີ້ຕັບໝູ ຕັບໝູຢູ່ອາເມລິການີ້ມັນບໍ່ຢາກອ່ອນມາໄດ້ ເບິ່ງອັນອ່ອນສຸດແລ້ວມາຕົ້ມກໍຍັງແຂງຢູ່ ອືມ ອືມ ແຊບໄດ້ແມ່ ບໍ່ໄດ້ເຮັດກິນດົນແລ້ວ ລອງເຮັດຄລິບເບິ່ງ YouTube เบิ่ง กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ ติดตามกันการกินให้ได้ใครโซกันขัวกันมันไล่อันไล่แนวมันนั่นโพดเอามาสู่กันกินนี่ซะอืมหัวใจเดี๋ยวมันใส่สุดของใส่ตันแค่งอนอ่ะมันถุงหน้าอืมแซ่บพอดีคักมาหาจุ่มยังเลยมันใส่แต่บางหนาวคลิปเดียวพอดีคักเลยอืมอันนี้บ่มักกินหวานบ่ใส่น้ำตาลมักกินส้มกินเผ็ดกินนัวส้มเผ็ดนัวนะกินนะอืมซากระปุ่นมื้อนี้บ่เอ็ดกระปุ่นกินแล้วลืมปลูกบงถั่วนอบ่บงถั่วงอกเนาะบ่ได้เฮ็ดซ้ำไว้ไปตลาดก็ยาเยอะก็เทือนก็โอเคอยู่มีมักปีกับกะหล่ำปีแล้วก็กันกำแล้วก็แล้วซะแล้วก็ซอยบัวหอมใส่อืมอืมอืมเรื่องนี้พี่น้องอืมอืมผงหน้าเปื่อยเปื่อยผงหน้าแซ่บปะเนี่ยเอาไปลงใส่ถุงใส่บ่วงสวดใหญ่ๆหนึ่งเผ็ดคักอืมแซ่บอืมคักหลายอืม ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ข้าวปุ้นน้ำแจ่วหลวงพระบางต้องมันทำแซ่บกว่านี้ นี่มาอยู่นำแม่ย่า ก็เลยแบบ เปลี่ยนมาใส่หม้อเนาวนำแม่ย่า แต่ก็แซ่บเป็นอันหนึ่ง อืม แล้วข้าวปุ้นน้ำแจ่วบ้านเรามันต้องใส่ไส้งวนไส้ตัน มีหยังแด่ พุงหน้า คันมีกะสามชั้นที่บ่มันก็ต้มใส่อู้ก็แซ่บ มีตับใส่อีกตึมแห้งคักเลย นี่ แต่มาเห็นตับก็ซื้อมาแตะหนึ่งต้มใส่ อืม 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 บ่มีถั่วงอกแต่ก็แซ่บอยู่ สำคัญเราเฮ็ดน้ำแกงน้ำอ๊อน้ำซุปให้มันแซ่บแล้วก็แซ่บ คันน้ำซุปบ่แซ่บเฮ็ดกินแนวใดมันก็บ่แซ่บ บ่ว่าข้าวปุ้นบ่ว่าเฝอ มื้อนี้โชคดี เป๊ะประเดี๋ยวเลยยังบ่ทันได้ปรุงหยังเลยแต่แต่มะนาวกีบเดียวพอ ตอนบักหลายพี่น้อง อืม ฝากติดตามคลิป ตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยเด้อ นี่เป็นคลิปคลิปแรกคลิปทำอิฐเนาะ แซ่บแซ่บเบิ่งแต่ตอนกินนี่ล่ะ รสเด็ดเผ็ด นัวคัก